สวัสดีค่ะค่ะวันนี้นะคะโบจะพาแฟนนะคะ กินมาม่ารสเผ็ดนะคะโบก็ไม่เคยกินเหมือนกันแต่ว่าเห็นเป็นรูปแบบนี้นะคะ ไม่รู้ว่าเผ็ดหรือเปล่าสำหรับโบโบโบกินได้นะคะ แต่ว่าโบจะให้แฟนลองชิมดูนะ เดี๋ยวมาดูสีหน้าของแฟนกันค่ะ ว่าจะกินได้หรือเปล่า แต่ว่าคือโบทำทำแบบต้มยำต้มยำกุ้งนะคะ มาม่าต้มยำกุ้งให้เขาไว้เรียบร้อยแล้ว คือไม่เผ็ดมาก แต่ว่ารสชาติของอันนี้นะคะ เดี๋ยวโบจะให้แฟนลองชิมดูนะคะ ว่าจะเผ็ดขนาดไหนเขาไม่กินเผ็ดแต่ว่าอยากจะให้เขาลองชิมดูนะคะ มาดูฝรั่งกินมาม่าเผ็ดกันนะคะ Try.
It's too hot.
เร็วๆอ่ะ bro ได้ bro ครับ Not spicy.
Mm. Did you try it?
Yeah. ซุปซุปหน่อย
It's not that spicy.
จริงเหรอ
Mm. It's alright.
จริงเหรอ โอ เค
Just normal.
take that one then.
No.
นี้ทำมาแล้ว
Spicy, but it's not one hundred percent.
โอเคมาค่ะแล้วแฟนก็บอกว่าไม่เผ็ดนะคะ ไม่เผ็ดมาก ไม่เผ็ดร้อยเปอร์เซ็นต์เดี๋ยวโบจะลองชิมดูนะคะโบจะบอกว่าโบกินเผ็ดกว่านี้อีกนะคะ เผ็ดค่ะ แต่ว่ามัน มันก็อร่อย อร่อยอีกแบบนะคะ ไปกินกันเลยค่ะ